ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะก็อย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก กันเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่สำคัญมากๆอีกตอนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพวกเราจะได้พบกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น่าสนใจเอามากๆ แล้วก็ยังมีปริศนาใหม่ๆโผล่มาอีกด้วย ก็แบบพอมีปริศนาหนึ่งโดนเฉลยไปปุ๊บก็มีปริศนาใหม่โผล่มาทันที ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ผมว่าไม่จบไม่สิ้นแน่นอนนะไอ้เรื่องนี้ คือห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวนะในช่วงนี้ ถ้าเกิดพลาดไปนี่บอกได้เลยว่าดูไม่รู้เรื่องแน่ๆ ความเดิมจากตอนที่แล้ว พวกโนเอลได้ตื่นขึ้นมาจากการอู้งานไปหลายต่อหลายตอน เมื่อตั้งสติได้อะไรได้ก็พบว่าตอนนี้พวกเธอกำลังอยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่ของเผ่าเอลฟ์ซึ่งคนที่มาช่วยพวกเธอเอาไว้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพาโทรี่เด็กกระโปงนั่นเอง และจากปากคำให้การของพาโทรี่เด็กกระโปงทำให้พวกเราได้รู้ว่าพวกเอลฟ์ที่สร้างหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นมาเป็นลูกหลานของ ritch กับทีเทีย นอกจากนี้พาโทรี่เด็กกระโปงมันยังได้บอกอีกว่าที่มันไปช่วยพวกโนเอลเป็นเพราะว่าพระเจ้าส่งซิกมาบอกให้มันไปช่วย หรือได้จะให้พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดพระเจ้าไม่บอกแล้วก็มันก็อาจจะไม่มาช่วยก็ได้ พอมาในตอนที่ สองร้อยหกสิบหก พวกเราก็จะได้พบว่ามหาเทพจูเลียสกำลังคุยกับก๊อตกาจาอยู่ เอาง่ายๆก็คือเทพมาสนทนากัน โดยที่มหาเทพจูเลียสได้บอกกับก๊อตกาจาไปว่า สาม วันนับจากนี้ พวกเราจะบุกตะลุยทะลุทะลวงถล่มทลายอาณาจักรสเปซในตอนเช้าตรู่ และทางนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะกาจาคุง ทางด้านก๊อตกาจาก็ได้ตอบมหาเทพจูเลียสไปว่า พวกเราเองก็จะเข้าร่วมการปะทะร่างกายในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ณ ตอนนี้พวกเราอยู่กันกับพวกเอลฟ์เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเราให้มากยิ่งขึ้น ฉันขอสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือแห่งอาณาจักรฮาร์ดเลยว่า พวกเราจะต้องเอาตัวองค์ราชินีของพวกเรากลับมาให้จงได้ ส่วนผู้คนของอาณาจักรโคเวอร์ของคุณนั้น ก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ในรอบที่สองอยู่เช่นกัน แต่พวกเขาจะทำมาได้ทันเวลาหรือเปล่านั้น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวพวกเขาเอง เมื่อมหาเทพจูเลียสได้ฟังที่ก๊อตกาจาพูดมาแบบนั้น มหาเทพจูเลียสก็ได้พูดไปว่าฉันทราบแล้วต้องขอขอบคุณนายจริงๆนะกาจาคุงพอคุยจบปุ๊บก๊อตกาจาก็ได้ทำหน้าเข้มๆยิ่งกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่ที่ผสมกับชานมไข่มุก และก๊อตกาจามันก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า ผมจะต้องไปช่วยคุณกลับมาให้ได้โดโลเปชิก้ายอดดวงใจของผม ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างก็ตาม ทางด้านของชาลอตเองก็ได้คิดในใจคนเดียวเช่นกัน โดยที่ชาลอตคิดว่าฉันจะปล่อยให้นายตายไปทั้งๆแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดรอก่อนเถอะยามิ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 ก็เรียกได้ว่าก๊อตกาจาของเราเนี่ยดูชักจะอาการไม่ไหวและแบบหัวมันร้อนจัดๆเลย คงจะเก็บกดมากแหละครับ จะไประบายให้ใครฟังก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำแทนโดโลเปชิก้าที่โดนรวบตัวออกไป ก็ถือได้ว่าหนักอยู่นะสำหรับกาจา แต่ที่ผมสงสัยก็คือกาจามันจะฝึกอะไรอีกอย่างนั้นไงปกติก็ไม่ค่อยจะได้โชว์อะไรอยู่แล้ว ไม่รู้จะฝึกไปทำไมไอ้ผมก็ลุ้นหลายต่อหลายรอบว่าเมื่อไหร่มันจะสู้สักที ก็แบบไม่สู้จริงๆสักที ผมลุ้นจนผมขี้เกียจลุ้นแล้วเนี่ย my friend แต่ก็ช่างมันเถอะครับ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่หน่วยกระทิงดำซึ่งในขณะนั้นเนสไม่ได้มีการพูดคุยกับสมาชิกในหน่วยกระทิงดำที่กำลังเกิดอาการแห้งเนื่องจากยามิโดนรวบตัวเอาไป ซึ่งเนสได้บอกกับสมาชิกในหน่วยกระทิงดำไปว่าสามวันนับจากนี้พวกเราจะทำการจัดตั้งกองกำลังอัศวินเวทมนต์ชั้นแนวหน้าและไปทำการบัตรประสานพวกอาณาจักรสเปซกันทางด้านวานิซ่าที่เห็นเนสพูดมาแบบนี้วานิซ่าก็ได้ถามเนสไปว่านายคือรองหัวหน้าหน่วยกระทิงดำจริงๆอย่างนั้นสินะฟินแลนด์เองก็ได้ถามเนสเป็นในทิศทางเดียวกับวานิซ่าโดยที่ฟินแลนด์ได้ถามว่าทั้งๆที่นายไม่เคยมาที่นี่มาก่อนหน้านี้เลยแท้ๆไม่เคยมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วทำไมถึงเพิ่งโผล่มาเอาในตอนนี้เมื่อเนสเจอถามมาแบบนี้เนสมันก็ได้บอกกับสมาชิกในหน่วยกระทิงดำไปว่าก็เพราะว่าฉันเกลียดหน่วยกระทิงดำยังไงล่ะถ้าให้ฉันมัวมาทำงานเป็นอัศวินเวทมนต์ไม่ว่าจะให้ฉันไปที่ไหนๆฉันก็ต้องไปแต่การที่ฉันเป็นรองหัวหน้าหน่วยแบบนั้นมันจะทำให้ฉันมีอิสระมากกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายกว่าเยอะฉันน่ะไม่สามารถทนอยู่กับพวกคนที่ทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ได้หรอกนะพวกนายเห็นด้วยกับฉันไหมหน่วยกระทิงดำเป็นหน่วยที่ไม่มีอะไรดีเลยด้วยความที่ไปสร้างความเสียหายเอาไว้มากกว่าการสร้างคุณประโยชน์พวกนายก็เลยได้ชื่อนี้มามันถูกต้องชิมิและถึงมันจะฟังดูเหมือนกับว่าพวกนายจะมีบทบาทสำคัญในสงครามเมื่อหกเดือนก่อนนู้นแต่นั่นมันก็ยังไม่ได้ลบล้างความล้มเหลวของพวกนายตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่มดด้าด้านผู้ที่ไม่ทำหานอะไรเลยนอกจากดื่มเหล้ามาไปวันๆทูทูทีทีโฟโฟจอมเวทผู้ใช้เวทมิติที่เอาแต่ม่อผู้หญิงโดยไม่สนว่าจะมาขัดขวางภารกิจหรือไม่ขุนนางผู้ล่มจมแถมยังเป็นอดีตนักโทษอีกและถึงแม้ฉันจะไม่เห็นว่าพวกเขาอยู่ที่นี่แต่ก็ยังมีไอ้เจ้าคนที่แลดูชั่วร้ายที่เป็นคนบ้านนอกนิสัยเกเรอย่างเปิดเผยหรือคนที่ดูชั่วร้ายไม่แพ้กันก็เป็นไอ้คนบ้านนอกใส่หน้ากากที่ชอบการทะเลาะวิวาทนั่นก็ยังมีคนอื่นๆอีกแต่พอมามองดูรวมๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าพวกนายจะเป็นกลุ่มคนที่ไร้ค่าที่ถูกดึงมารวมตัวกันมันก็เท่านั้นเองซึ่งในขณะที่เนสจัดหนักจัดเต็มใส่ทุกคนในหน่วยอยู่นั้นเกรผู้ที่แสนจะขี้อายกลับเป็นเพียงแค่คนเดียวที่มีความกล้าในการที่จะเถียงเนสออกไปเกรจึงได้เถียงเนสไปว่าพวกเขาเป็นคนที่ดีดีได้โปรดเถอะอย่ามาตัดสินพวกเขาตามลักษณะภายนอกของพวกเขาเลยนะเมื่อเนสเจอเถียงมาแบบนี้เนสก็ได้บอกกับทุกๆคนไปว่าถ้าเกิดพวกนายไม่อยากถูกตัดสินด้วยลักษณะภายนอกก็อย่ามาทำให้มองเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นสิเมื่อใดก็ตามที่พวกคนที่ทำตัวน่ารังเกียจหรือไอ้พวกคนชั่วที่จู่ๆก็เกิดทำบางสิ่งที่ดีๆขึ้นมามันก็มีแนวโน้มที่จะบิดเบือนจนทำให้คนอื่นๆที่ได้มาพบเจอหันมาชอบไอ้คนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นฉันละเกลียดไอ้พวกคนที่มันเป็นแบบนี้จริงๆจงรู้เอาไว้ว่าคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่เป็นคนดีมาตั้งแต่เริ่มต้นพวกนายเป็นกลุ่มก้อนของคนที่ไม่มีอะไรดีเลยที่ถูกยามิเลือกมาถ้าเกิดว่าพวกนายอยากจะไปช่วยยามิออกมาให้ได้แล้วก็จงเก็บความไร้ค่าหน้าใส่ลิ้นชักโต๊ะโดราเอมอนไปซะแล้วก็ใช้เวลาสองวันต่อจากนี้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งของตัวพวกนายเองขึ้นมาให้ได้ฉันไปละ bye bye พอพูดจบปุ๊บแนมันก็ได้ไหลเข้าไปในเวทเงาแล้วก็ปล่อยให้สมาชิกในหน่วยกระทิงดำคิดกันเอาเองว่าจะนั่งทำหน้าอมทุกข์อยู่อย่างนี้ต่อไปหรือจะลุกขึ้นมาฝึกฝนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเองจะได้สามารถไปช่วยยามิหัวหน้าสุดที่ love ของพวกเขากลับมาให้ได้ก็เรียกได้ว่าเนสเนี่ยมันจัดหนักจัดเต็มพวกหน่วยกระทิงดำเลยนะมีทั้งการบ่นการด่าแบบรวมๆแถมยังมีการปรับทัศนคติรายบุคคลอีกแต่ที่ผมติดใจก็คือว่าถ้าเนสมันสามารถบ่นผสมด่าได้ขนาดนี้ แสดงว่าเนสเองมันก็มีข้อมูลของหน่วยกระทิงดำแทบทุกคนอยู่แล้วหรือถ้าใช่พูดอีกนัยหนึ่งก็แบบว่าถึงแม้ว่าเนสมันจะเป็นคนปากร้ายเอามากๆมันก็รักสมาชิกในหน่วยกระทิงดำในแบบของมันนั่นแหละครับก็เลยอยากให้ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาและก็ก้าวไปข้างหน้าได้ถึงคำพูดที่เนสใช้มันจะเป็นคำพูดที่ดูรุนแรงเหลือเกินก็ตามอารมณ์แบบมันด่าซะจนเถียงไม่ออกอะครับเพราะเรื่องที่เนสพูดออกมาทั้งหมดนั้นมันคือความจริงจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ป่าที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละซึ่งเนสได้พาแอสตามุดเงาผ่านมาด้วยทางด้านแอสตามันก็งงนะว่านี่มันคืออะไรกันแอสตาจึงได้ถามเนสไปว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยมันช่างเป็นเวทมนต์ที่น่าแปลกประหลาดยิ่งนักเนสมันก็ได้ตอบแอสตาไปว่ามันคือเวทเงาเมื่อใดก็ตามที่ฉันสัมผัสกับเงาก็จะสามารถเคลื่อนย้ายจากอีกเงาหนึ่งไปที่อีกเงาหนึ่งได้พอแอสตามันได้ยินที่เนสอธิบายมาแบบนี้แอสตามันก็ได้บอกกับเนสไปว่าจังซี่มันก็เหมือนกับเวทมนต์มิติเลยอะดิครับสะดวกเกินและสมาชิกในหน่วยกระทิงดำคนอื่นๆอาการจะโอเคกันไหมนาะเนสที่ได้ฟังแอสตาพูดมาแบบนั้นเนสก็ได้บอกแอสตาไปว่าพวกเขาต้องไม่เป็นอะไรแน่พวกเรามาถึงแล้วล่ะแอสตาที่ได้เห็นซากของคฤหาสน์ก็ได้พูดว่าที่นี่มันที่ไหนกันนี่พอแอสตากับเนสเดินเข้าไปในซากของคฤหาสน์แอสตามันก็ได้ถามเนสไปว่าที่นี่มันบ้านของใครอย่างนั้นไงเนสมันก็ได้ตอบแอสตาว่าก็เป็นบ้านของขุนนางบางคนที่เป็นอดีตขุนนางอะนะจากนั้นเนสมันก็ได้พาแอสตาเดินเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งภายในคฤหาสน์นั้นและเนสมันก็ได้บอกกับแอสตาว่าพวกเราหยุดกันตรงนี้แหละแอสตามันก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ครับ my friend ทางด้านของเนสก็ได้ก้มลงไปแล้วก็เอามือไปแตะกับพื้นและเนสก็ได้พูดว่า Shadow Magic Dark Garden Invitation หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเวทมนต์เงาคำเชิญจากสวนแห่งความมืดเมื่อเนสใช้ท่านี้ออกมาปุ๊บตรงพื้นห้องมันก็เปลี่ยนเป็นเวทเงาในทันทีแล้วก็ได้มีเงาจำนวนหนึ่งลากแอสตาลงไปในเงาพอลงไปในเงาแล้วก็จะไปโผล่อีกห้องหนึ่งซึ่งดูจากสภาพการแล้วนี่ห้องนี้น่าจะเป็นห้องลับใต้ดินของซากคฤหาสน์หลังนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เนสหรือว่าไม่ใช่ผู้ใช้เวทเงามันจะเข้ามายังไงก็แบบไอ้วิธีที่เนสมันใช้ตอนที่เข้ามาในห้องนี้ก็เป็นวิธีที่เฉพาะในการเข้ามาในห้องนี้เอามากๆซะด้วยก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากพอเนสกับแอสตาลงมาถึงที่ห้องนี้กันแล้วเนสมันก็ได้บอกกับแอสตาไปว่าสองวันนับจากนี้ฉันจะสอนทุกๆอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ของปีศาจให้กับนายเองผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือนายจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังได้รับการยืนยันแล้วว่านายนั้นยังไม่สามารถทำการใช้พลังปีศาจของนายได้อย่างเต็มที่แถมก็มีแค่นายคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะสามารถใช้พลังที่ไหลออกมาจากปีศาจตนนั้นได้เมื่อเนสพูดมาถึงตรงนี้เนสมันก็ได้ถอดผ้าคลุมออกมาแล้วก็ได้โชว์ของบางอย่างให้กับแอสตาได้เห็นและเนสมันก็ได้พูดต่อไปอีกว่าส่วนสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำกันในลำดับต่อไปก็คือพิธีกรรมการผูกมัดปีศาจเราจะต้องทำการติดต่อกับปีศาจและทำให้พลังของมันมาเป็นพลังของตัวนายเองแถมวิธีนี้มันก็ยังเป็นพิธีต้องห้ามที่จะทำให้พลังปีศาจตกมาอยู่ในคำสั่งของนายอีกด้วยจากนั้นนายก็จะสามารถดึงพลังของปีศาจออกมาใช้ได้เช่นเดียวกันพิธีกรรมนี้จะต้องเชื่อมต่อกับปีศาจดังนั้นตามปกติแล้วนายจะต้องมีวัตถุหรืออะไรสักอย่างที่จะมาใช้เชื่อมต่อกับปีศาจแบบที่ตัวของฉันมีการเชื่อมต่อแบบชั่วคราวนี้จะสามารถทำให้สามารถเรียกปีศาจออกมาที่โลกของพวกเราได้แต่อย่างไรซะในกรณีของนายมันเป็นเรื่องราวที่แตกต่างออกไป แขนข้างนั้นกับ grimoire เล่มนั้น ตัวนายเองก็มีการเชื่อมต่อกับปีศาจของนายอย่างลึกซึ้งอยู่เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าไอที่เนชอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรจะสำคัญเกี่ยวกับการใช้พลังปีศาจเลยนะครับคือน่าสนใจมากอีกแล้วเด้อแต่ถ้าจับใจความสำคัญที่เนชมันพูดเอาไว้ได้ ก็บอกได้เลยว่าถ้าแอสตาฝึกเสร็จเมื่อไหร่ มันต้องกลายเป็น super pro player ด้านการใช้พลังปีศาจได้อย่างแน่นอน แถมไอเทมต่างๆที่แอสตามีอย่างแขนขวาที่โดนโดไปกับ grimoire ห้าแฉกก็เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่าแอสตาจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าผู้ใช้พลังปีศาจคนอื่นๆได้แน่ๆ เพราะมีการเชื่อมต่อกับปีศาจเบอร์หนึ่งอย่างลึกซึ้ง และที่พีคที่สุดก็คือ ถ้าทำพิธีกรรมการผูกมัดปีศาจสำเร็จก็จะสามารถอัญเชิญปีศาจเบอร์หนึ่งออกมาที่โลกนี้ได้อีกด้วย ผมก็บอกได้อย่างเดียวเลยว่าแอสตามันฟาร์มเวลสบายแน่ ให้ปีศาจเบอร์หนึ่งไปตบไก่แทน ตื่นเต้นจริงๆ รอเวลาที่ปีศาจเบอร์หนึ่งปรากฏตัวออกมาที่โลกภายนอกไม่ไหวเลี้ยวทางด้านแอสตาที่ได้ฟังเนชอธิบายมาแบบนี้แอสตามันก็เดินขึ้นไปบนแท่นทำพิธีซะดื้อๆเลย และแอสตามันก็ได้บอกกับเนชไปว่าโอเค ผมจะลองทำมันดู ผมเองก็เบื่อแล้วน้ำพริกโรงเรือ อยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลว่ะ ขั้นเนื้อขั้นตัวโว้ยพอเนชเห็นว่าแอสตาขึ้นไปบนแท่นทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนชมันก็ได้พูดว่าอัญเชิญ จากนั้นทั้ง grimoire กับแขนขวาของแอสตาก็ได้ปล่อยพลังปีศาจออกมาแอสตาก็เกิดอาการตกใจขึ้นมาเป็นอันมากแอสตาก็เลยคิดในใจคนเดียวว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยแต่เมื่อแอสตามองไปที่ด้านหน้าแอสตาก็พบว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครกำลังนั่งเก๊กหล่อห้างกล้วยอยู่บนอากาศและสิ่งที่ออกมามันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นปีศาจเบอร์หนึ่งผู้ปากแซบที่สุดในจักรวาลนั่นเองซึ่งในจังหวะที่แอสตากำลังจ้องปีศาจเบอร์หนึ่งอยู่นั้นแขนขวาของแอสตาที่เป็นของปีศาจเบอร์หนึ่งมันก็ได้หายไปพอแอสตาได้เห็นแบบนั้นเข้าไปนี่ถึงกับเกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีแอสตามันก็เลยได้คิดในใจคนเดียวว่าปะโถเอ้ยแขนขวาของฉันทำไมต้องมาเป็นจอมเวทมือหนึ่งอะไรตอนนี้ด้วยฟะ และแอสตามันก็ได้พูดกับปีศาจเบอร์หนึ่งไปว่าหน่อยแน่แกไอปีศาจปากแซบเอ้ยทางด้านปีศาจเบอร์หนึ่งมันก็ได้เปลี่ยนหน้าบางส่วนของมันให้กลายเป็นหน้าของแอสตาจากนั้นปีศาจเบอร์หนึ่งก็ได้เริ่มปฏิบัติการปากแซบในทันทีโดยที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันได้บอกกับแอสตาไปว่าเคโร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 ดูนั่นสิตัวอะไรนี่ทำไมถึงทำแบบนี้เลยจ้าน้องสาวใครล่ะมันจะไปคิดว่ากระบือกระบืออย่างแกจะปล่อยให้ข้าคนนี้ออกมาเองด้วยความสมัครใจของตัวแกเองแบบนี้เต่าเรียกพี่ควายเรียกพ่อจริงๆส่วนเนสที่ยืนดูแอสตาแบบห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้บอกแอสตาไปว่าแอสตานายจะต้องทำการปะทะร่างกายกับปีศาจตนนั้นแล้วชนะมันให้จงได้ก็เรียกได้ว่าทีแรกผมนึกว่าเนสจะมาสอนแนวแบบสอนนู่นนี่นั่นให้กับแอสตาแต่ไปไปมามาเนสมันได้ปล่อยให้แอสตาไปปะทะร่างกายกับปีศาจเบอร์หนึ่งไอผมละปวดหัวเลยไม่ใช่เครียดเพราะที่แอสตามันจะโดนปีศาจเบอร์หนึ่งกระทืบนะครับแต่เครียดเพราะเมื่อไอสองตัวนี้มาเจอกันเนี่ยคนดูปวดหัวแน่นอนอีกคนก็แหกปากอีกคนก็ปากหมาเห็นแล้วเพลียจริงๆแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นในตอนต่อไปยังอยู่ที่การฝึกของแอสตาผมแนะนำว่าหายาดมยาลมยาหม่องมาเตรียมไว้ด้วยนะปวดหัวแน่นอนรับรองเลยซึ่งพอเรื่องมันมาในทรงนี้ ผมว่ามันน่าจะมีการต่อสู้อยู่สองแบบของไอ้สองตัวนี้นะแบบที่หนึ่งจะเป็นการปะทะร่างกายด้วยพลังกายภาพแบบต่อยกันให้เละกันไปข้างอะไรอย่างนี้แบบที่สองจะเป็นการใช้ปากสู้กันอีกคนนึงจะแหกปากจนหูของฝ่ายตรงข้ามแตกตายอีกคนนึงก็จะปาหมาในปากใส่จนฝ่ายตรงข้ามอกแตกตายผมบอกได้เลยว่าการต่อสู้ของไอ้คู่นี้เป็นคู่หยุดโลกการต่อสู้กับ last boss ของ saga นี้ผมว่ามันน่าจะไม่มันเท่าไอ้สองคนนี้ตีกันนะครับให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือก็อดกาจาของเรายังไม่ตายแถมความหัวร้อนของเขาก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าทางด้านของสมาชิกในหน่วยกระทิงดำที่เจอแนปรับทัศนคติเข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะตั้งสติกันได้หรือยังส่วนแอสตานี่ถือว่าตอนนี้เป็นทีเด็ดของเขาเลยก็ว่าได้เพราะอีกไม่นานแอสตาน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดได้แล้วด้วยวิธีการฝึกแบบแปลกๆของเนชเนี่ยแหละครับมีอย่างที่ไหนปล่อยให้แอสตาไปใส่เดี่ยวกับปีศาจเบอร์หนึ่งซะอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าฝึกเสร็จใครจะซิ่งหรือใครจะซีมองเท่งและที่เป็นปริศนาใหม่ของในตอนนี้เลยก็คือรูปครอบครัวที่อยู่ในซากของคฤหาสน์มันเป็นรูปครอบครัวของใครกันแน่และซากคฤหาสน์หลังนี้ที่แท้จริงแล้วเคยเป็นคฤหาสน์ของใครมาก่อนช่างน่าสนใจน่าติดตามจริงๆก็ต้องมารอดูกันว่าในตอนต่อไปเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปจะตัดไปที่อื่นไหมหรือยังจะอยู่ที่การปะทะร่างกายของแอสตากับปีศาจเบอร์หนึ่งต้องดูจริงๆห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไงมันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กำลังใจไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย